รูมกาแฟเราคัดสันกาแฟพันดีอาราบิกา้ากาแฟเกรดพรีเมียมจาก3แหล่งผลิตกาแฟที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกมาผสมผสานขึ้นเป็นสูตรเฉพาะที่มีความหอมกรุ่นกลิ่นกาแฟแท้พร้อมด้วยรสสัมผัสอันยอดเยี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวผสานสารสก,กัดสำคัญ36ชนิดมารวมไว้ในรูมก f แ e เพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญเสริมภูมิคุ้มกันด้วยส่วนประกอบที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ของสารสก,กัดมะขามป้อมอาเซโรล่าเชอรี่และโรสฮิปผสานด้วยเห็ดหลินจือโสมถั่งเช่าขมิ้นชันเบต้ากลูแคนจากยีสต์รวมทั้งวิตามิน A วิตามิน E หล้วนช่วยเสริมความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันเราใช้สูตแคร,รสเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลและใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรับข้าวที่ปราศจากอคอเรสเตอรอลและไขมันทรานส์รูมคอฟฟี่กาแฟเสริมสร้างภูมิต้านทาน Your coffee of immunity.